ท่านประธาน ที่เคารพผมอดิศรเพียงเกษ บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมคงจะไม่สรุปอะไรให้มากนะครับท่านประธาน ผมต้องขอขอบพระคุณ สมาชิกทุกท่าน ที่ได้แสดงความคิดเห็นที่มีประโยชน์ สิ่งที่เราพบ สิ่งที่เราฟังพิจารณากันวันนี้ เห็นว่าพบว่าองค์กรที่ชื่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีข้อบกพร่องคือมีความขัดแย้ง กันอย่างรุนแรง แบ่งเป็นเขาแบ่งเป็นเรา กระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพ ความเป็นอยู่ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน การที่องค์กร ที่ ดูแล อาชญากรรมทำให้ประเทศมีความสงบอย่างเช่นองค์กรตำรวจแห่งชาติ ถ้าปล่อยให้มีข้อขัดแย้ง ถ้าปล่อยให้มีตำรวจที่ บางทีลุแก่อำนาจ แม้กระทั่งพูดจนว่าถ้าผมเปิดเผยข้อมูลสำนักงานตำรวจตายหมด ถ้าข้อความนี้ไม่ปรากฏเป็นจริง ผมว่าองค์กรนี้อยู่ลำบาก จึงอยากจะเอาข้อสรุปทั้งหลายทั้งปวงผมเชื่อว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้ที่เกี่ยวข้อง คงจะสรุปเสนอเพื่อการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ท่านนายกรัฐมนตรีมีความปรารถนาดี ในการเลือกตั้งผบ.ตร.ท่านอาจจะอภิปรายแวะเข้าซอยบ้างก็ไม่เป็นไรแต่เชื่อมั่นว่าความเป็นประชาธิปไตยตามกฎหมายที่เราปฏิรูปใหม่ จนได้ผบ.ตร.คนนี้มา เป็นกระบวนการที่อยากจะปฏิรูป ทางตำรวจเหมือนกัน วันนี้จึงมีประโยชน์ครับ จึงขอขอบพระคุณ หวังว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นที่หวังที่พึ่งที่พิงของพี่น้องประชาชน ในการที่จะรักษา ความยุติธรรมเป็นเบื้องต้น ถ้าท่านมีความขัดแย้งท่านรักษาความยุติธรรมไม่ได้หรอกครับ แล้วต่อไปจะไม่มีใครไปพึ่งตำรวจ ถ้าตำรวจประชาชนไม่พึ่งมันอะไรจะเกิดขึ้นกลียุคจะเกิดขึ้นหรือเปล่าในประเทศ เป็นสิ่งที่สภาของเรา ได้เอาเรื่องที่พี่น้องประชาชน ให้ความสนใจมาพูดมาพิจารณาและขอขอบคุณท่านประธานที่เปิดโอกาสให้ มีการพูดจากันเรื่องความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการยื่นญัตติโดยวาจา ผมขอสรุปแต่เพียงสั้นๆแค่นี้ครับขอบคุณครับ